สวัสดีครับ นี่เรากลับมาในเรื่องของ NumPy นะครับ เรามาเรียนในเรื่องของ ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน ใน NumPy เนี่ยเราจะมีฟังก์ชันที่สามารถ จัดการข้อมูล array นะครับ หรือ matrix ของเราได้นะครับ เรา มาดูกันเลยนะครับ import numpy np นะครับ ทีนี้เราลองมาพิมพ์ a dot เราจะสร้าง array นะครับแบบ2คูณ2ที่มี 0 0 ทั้งหมด numpy 0 ทีนี้เรา อยากรู้นะครับว่าคำอธิบายนะครับ ของฟังก์ชันเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ เรากด shift แล้วก็แท็บนะครับ shift แล้วก็แท็บ มันจะมี doc string อันนี้คือ doc string เรากด ลูกศรขึ้นนะ doc string ก็จะมีข้อความอธิบายนะครับว่า ฟังก์ชันเนี้ยต้องมีพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับ พารามิเตอร์ที่จำเป็นนะครับ มีพารามิเตอร์อะไรบ้าง zero จะต้องใส่ shape นะใส่ shape เข้าไปเป็นอย่างน้อยนะครับ นอกจากนั้น เราสามารถใส่ชนิดของข้อมูลเข้าไปได้ แต่ว่าชนิดของข้อมูลเนี่ยมันอยู่ที่ ส่วนใหญ่ก็ไม่ใส่นะครับมันอยู่ที่ว่าเราใส่ float หรือว่าใส่ integer เข้าไป โอเค เราลองมาดูนะครับ เราต้องการจะสร้าง 2 2 อย่างนี้นะครับ 2 แถวกับ 2 หลัก กด A อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ เราก็จะได้มิติ 0 0 หมดเลยนะครับ ทีนี้ หมายความว่ายังไง หมายความว่า 0 0 เนี่ย เราจะสร้าง 99 อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือเป็น array นะครับที่เราสร้างมี 0 หมด มี 9 แถว 9 หลัก อย่างเงี้ยนะ แล้ว 1 มีไหม1 มีนะ one ต้องเป็น np ก่อน np ones ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องใส่ shape เข้าไป โอเค เรา 3 3 อย่างเงี้ย จริงผมชอบอย่างนี้มากกว่า อ่ะ ก็คือ 1 3 แถว 3 หลักนะครับ ทีนี้ เราสามารถสร้าง array ใดๆขึ้นมาได้ไหมที่มีค่าคงที่ก็คือมีค่าที่เราต้องการเลยนะครับ ก็ได้นะครับ เขาใช้คำว่า np full หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ย3คูณ3แล้วก็เราต้องการให้มัน มีค่า ตัวนั้นเท่ากับ 9 อย่างเงี้ย นะครับ แล้วเราก็ C ไปกดเนี่ยก็จะเป็น 3 แถว 3 หลักโดยที่มีค่า 9 อยู่นะครับ อันนี้มีประโยชน์นะครับในการสร้าง array ขนาดเล็กเพื่อที่จะเอาไปทำฟิลเตอร์นะครับกับข้อมูลภาพเนี่ยนะถ้าเราเรียนเรื่อง NumPy แล้วเราจะไปต่อยอดในเรื่องของ OpenCV ได้นะครับ ซึ่งเป็น library ในการจัดการข้อมูลภาพนะทีนี้เราต้องการสร้าง array อีกอันหนึ่งที่มีเส้นทะแยงมุมมีค่าเป็น 1 แล้วก็นอกเส้นทะแยงมุมมีค่าเป็น 0 นะครับ เราใช้ i นะครับ i โอเค i 3 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ d ปุ๊บนี่เส้นทะแยงมุม 1 1 1 0 0 อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับว่า numpy เนี่ยเราสามารถใช้ฟังก์ชันอื่นๆได้หมดนะครับ หรือโอเคอีกอันหนึ่งเราสร้าง <coughs> random array ค่าที่อยู่ข้างในเป็น random นะครับ random ค่านะครับ ก็คือเราเอา 2 2 โอเค นี่เป็นค่านี้ random มา สุ่มมานะครับ เราลองเอา e อีกทีดิลองตรงนี้อีกทีแล้วก็กด shift enter อีกที ค่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ค่าจะไม่เหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามัน random มันใช้ฟังก์ชัน random อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่อยู่ใน numpy ต่อไปนะครับเราลองมาดูหน่อยนะครับว่า array indexing เป็นยังไง array indexing เป็นอย่างนี้ปุ๊บโพสไม่ได้เอา markdown เนาะแล้วก็กด shift enter อ่ะตรงนี้นะครับ เริ่มแรกก็คือเราจะมาเรียนเรื่อง slicing กันนะครับ slicing คืออะไรนะเรามาดูกันนะคือการเดี๋ยวกับเราจะเลือกข้อมูลบางส่วนของ array ขึ้นมา โอเค เราสร้าง array A มาก่อนนะเรา import มาก่อนนะ import numpy โอเค as np อ่ะแล้วทีนี้เราสร้าง array ขึ้นมาชุดหนึ่งตัวหนึ่งนะครับสิทธิ์พิมพ์ตามนะ ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้คุม bracket ใหญ่ก็คือบอกว่าเราจะทำ array โดยที่มี 3 แถว แล้วก็ 4 หลักนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็จากนั้น 9 10 1 11 แล้วก็ 12 โอเค อันนี้คือ array 3 แถวคูณ 4 หลักนะครับ3แถวคูณ 4 หลัก ทีนี้เราต้องการเลือกแค่บางส่วนก็คือต้องการดึงค่า 2 3 และ 6 7 ออกมาจาก array ใหญ่ 2 3 และ 6 7 อยู่ตรงนี้ทำยังไงนะครับ เรามีวิธี slicing b B เท่ากับอะไร เท่ากับไอตัว A เนี่ยนะครับ ตัว A เนี่ยเราต้องการแถว ต้องการตัวไหน นี่ถึง2นะครับ ถึง2 <coughs> หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราต้องการแถวที่ 1 กับแถวที่ 2 นั่นก็คือตัวแรกเนี่ยเราเอาเป็นโคลอนอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้เราต้องการอะไร เราต้องการ 1 ถึง 3 นะครับ 1 ถึง 3 หลักอะไร หลักที่ 1 คือตำแหน่ง อันนี้คือตำแหน่งที่ 1 ใช่ไหมครับคือหลักที่ 2 นั่นก็คือเราใส่เลข 1 เข้าไปนะครับ base 0 1ถึง 3ถึง 3 ถึง 3 แต่ว่ามันจะไม่เอา 3 มันก็คือมันจะเอา 2 นะครับ เอา 2 คือตรงนี้ ทีนี้คือ b นี่ 2 3 6 7 นะครับ 2 3 6 7 เราดึงตัวเล็กออกมาจากตัวใหญ่ได้นะครับ ดึงตัวเล็กออกมาจากตัวใหญ่นะนิสิตลองดึงนะครับ 5 6 5 6 กับ 90 เนี่ยลองดึงนะครับเราเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ 5 6 เนี่ยต้องยังไง ต้องเริ่มที่แถวที่ 1 นะครับ index ที่ 1 แล้วก็ไปเอาทุกแถวเลยนะครับ แล้วจากนั้นหลักที่เท่าไหร่นะหลักที่เท่าไหร่ ผมก็เอาหลักตรงนี้นะครับ เอาหลักตั้งแต่หลักแรกเลยจนถึงอะไร จนถึง 2 นะครับ ก็คือนับไป 0 กับ 1 นะครับ มันก็จะได้ตัวนี้ออกมา 5 6 9 10นิสิตลองดึง 6 7 8 มาสินะครับ แล้วก็นิสิตลองดึง 4 8 12 มา 4 8 12 ใช้การ slicing ตรงนี้นะครับ โอเค <coughs> ตรงนี้ เราทำการ slicing ตรงนี้มาได้แล้วนะครับ เราลองดึงมาแต่ละค่าสิไอ้ค่า 2 เนี่ย ค่า 2 เนี่ยเราดึงยังไง ค่า 2 เนี่ยเราใส่ค่า index เข้าไปนะครับ เราใส่ค่า index แถวที่เท่าไหร่ แถวที่ 0 หลักที่เท่าไหร่ หลักที่ 1 นะครับ ใช่ไหมครับ แล้วเราลองดึงค่า 8 มาสินะครับ แถวที่เท่าไหร่ แถวที่ 2 ก็ต้องเป็น index 1 ใช่ไหมครับ แล้วหลักที่เท่าไหร่ หลักที่ 4 ก็ต้องเป็นหลักที่3นะเราได้ 8 มานะครับ เราก็รู้พิกัด ถ้าเรารู้พิกัดรู้ระบบ zero base เราก็สามารถดึงมาได้นะครับ ดึงค่าพวกนี้มาได้ ทีนี้ array A เนี่ย มันมีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราต้องการตัวเนี้ย1เดี๋ยวนี้เราต้องการแทนที่นะครับ แทนที่ไม่เอา 1 ละ จะเอาเลข 99 เข้าไป เราก็ใส่ค่าพิกัดนะครับ เราก็บอกว่าอันนี้ต้องเป็น 00 นะครับ 1 เนี่ยคือ 00 พิกัด 00 นะ เราต้องการ 99 เราก็อย่างนี้นะครับ แล้วเราลองกด A สิ นี่ก็จะกลายเป็น 99 มาแทนตรงนี้ละ เราสามารถแทนค่า array เข้าไปได้นะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากเราเรียนตรงนี้ละ เราอยากรู้วิธีการสร้าง array boolean เขาเรียก boolean array indexing นะครับ อันนี้ก็ชื่อภาษาอังกฤษคือ boolean array indexing indexing คืออะไรนะครับ คือเราต้องการสร้างเงื่อนไขสร้าง array ที่มันเป็นเงื่อนไข หรือว่าถ้ามันตรงตามเงื่อนไขให้มันดึงข้อมูลออกมาให้เรา ยกตัวอย่างเรามี array A นะ เราสร้าง array A มาก่อน อันนี้ import มาก่อน อันนี้พอมันหมด session ผมก็จะ import ให้ดูนะครับ import numpy as np ตรงนี้นะฮะ a สร้าง array A มาก่อน np array นะครับ กด shift ก็จะเร็วเร็วขึ้นนะครับไวโอเค เราสร้าง3แถว 2 หลักก่อน ไล่ไป 1 2 แล้วก็ 3 4 นะครับ 3 4อันนี้สิทธิ์พิมพ์ตามนะครับ 5 6 5 6 เป็น array อย่างนี้นะครับ array 2 แถว3แถว 2 หลักนะครับ ทีนี้เราต้องการหาสร้าง array boolean boolean ก็คือ true กับ false นะครับ มันจะออกมาเป็น array ให้เรา true กับ false หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราต้องการหานะครับว่าตำแหน่งไหนใน array เนี่ย สมมุติว่ามีค่าเกิน 2 นั่นก็คือเขาเรียก boolean index ก็คือ boolean array index a มากกว่า 2 เห็นไหมครับ ใช้ง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็ boolean มานะครับ มันจะเป็น false false เพราะอะไร 1 กับ 2 เนี่ย มันมากกว่า 2 ไหม ไม่จริงก็คือ false แต่ว่า 3 กับ 4 เนี่ยมากกว่า 2 ก็จะได้อย่างนี้ออกมา อย่างเงี้ยมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ต่อการถ้าเรามีเงื่อนไขใดๆเนี่ย เราสามารถสร้าง index array boolean indexing เนี่ยนะครับ สร้างตรงนี้มาแล้วเอาไป mask ค่าที่เราต้องการได้ อันนี้ในทาง remote sensing นะครับ ไม่ว่า remote sensing ด้านการสำรวจทรัพยากรนะครับที่นักภูมิศาสตร์ชำนาญเนี่ย หรืออุตุนิยมวิทยาทางด้าน remote sensing อุตุนิยมวิทยานะครับ ก็สามารถที่จะใช้ Boolean index ตรงนี้ได้นะครับจากนั้นนะครับเราสามารถ print ค่านะลองมา print ค่าดูนะครับว่า a ถ้าเอา a ที่มีค่าตรงกับ Boolean index นี่มันก็จะเอาแต่ค่านะครับที่ผ่านเกณฑ์เนี่ย a มากกว่า2เนี่ยให้เราเห็นไหม a มากกว่า2นี่ให้เราสมมติเรามีเป็นโอ้โหหลายๆ element เป็นหมื่น element เนี่ยใน array ของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างเงื่อนไขตรงนี้ได้นะครับ สร้างเงื่อนไขตรงนี้ได้เขาบอกว่ามีวิธีแบบสั้นอีก วิธีแบบสั้นก็คือ a มากกว่า2นะครับ เราไม่ต้องไปสร้าง boolean ตรงนี้ 1 บรรทัด แล้วเราก็เอาค่อยเอามาใส่ อันนี้มันสร้างตรงนี้เลยนะครับ a โดยที่ a มากกว่า 2 มีค่าอะไรบ้างนะครับ โอเค a มากกว่าเท่ากับ 3 มีค่าอะไรบ้าง นี่มากกว่าเท่ากับ3นี้แล้วถ้า a มากกว่า 3 ล่ะ Shift Enter มีอะไรบ้าง 4 5 6อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการที่เรียกว่า Boolean Array Indexing นะครับ Boolean Array Indexing โอเคครับ ในส่วนของ NumPy ตรงนี้ก็จบตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาต่อไปในเรื่องของ Data Type ครับ สวัสดี